ก่อนที่พี่ทิพย์จะทำคลิปมหากาพย์ที่ทำให้พี่ทิพย์ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็พี่ทิพย์ต้องการที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับทุกคนต่อไปนะคะพี่ทิพย์บอกนิดนึงนะคะว่า พี่ทิพย์นะคะเคยล้มเหลวในธุรกิจมาประมาณ30 กว่าปีแล้วนะคะ เรา หาทางออกไม่เจอว่าเราทำไมเราทำธุรกิจแล้วเราประสบความล้มเหลว นะคะจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อกับการที่เราทำธุรกิจของเรา จนเราหาทางออกไม่เจอมันเจอทางตันของชีวิตแล้วนะคะพี่ทิพย์ได้มาเจอคลิปมหากาพย์นะครับทำให้พี่ทิพย์ได้เรียนรู้ถามว่าแรกๆพี่ทิพย์เชื่อไหมก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกันค่ะ พี่ทิพย์ก็คิดว่าทุกคนก็คงไม่เชื่อเหมือนกันถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปที่พี่ทิพย์ จะทำให้นะคะหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อ แต่ ทำไมพี่ทิพย์ถึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้ตัดสินใจที่จะทำเพราะว่า มันเจอทางตันอะชีวิตของเรามันเดินมาถึงทางตันเราไม่รู้จะเดินอย่างไรแล้ว นะคะ หรือพูดง่ายๆเราไม่มีอะไรที่มันจะเสียแล้ว นะคะเพราะว่าเราเสียไปหมดแล้ว นะคะถ้าคลิปนี้หรือว่ามหากาพย์นี้ ที่หลายๆคนเรียกกันว่ามหากาพย์ที่ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้ามันทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆมันทำให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้น พี่ทิพย์ก็เลยตัดสินใจที่จะลองเรียนรู้ นะคะลองเรียนรู้ลองฝึกตัวเอง ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ นะคะพี่ทิพย์เลยตัดสินใจที่จะเรียนรู้ นะคะตัดสินใจที่จะอ่านหนังสือควบคู่กันไป ตามที่ครูเขาแนะนำให้เรา ไปดูคลิปให้เราไปดูภาพยนตร์ ควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ทิพย์ก็ไปดูคลิป นะคะไปดูคลิปนิวรอนไปดูภาพยนตร์ The Secret นะคะแล้วก็ทำตามที่ครูบอกในทุกๆวัน จากสิ่งที่เราไม่เชื่อ มันทำให้เราได้เริ่ม รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เมื่อก่อนสิ่งที่มันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนั้น เราเริ่มหาต้นต่อได้แล้วว่าเราชีวิตของเราล้มเหลวนั้นเพราะอะไร พี่ทิพย์ก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนรู้เป็นจริงเป็นจังตัดสินใจที่จะยอมเปลี่ยนแปลง ตัวเอง นะคะเพราะเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นพอพี่ทิพย์ได้เรียนรู้และชีวิตตอนนี้พี่ทิพย์ดีขึ้นเรามีชีวิตครบในทุกๆด้านพี่ทิพย์เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปแบ่งปันให้ทุกๆคนถ้าใครเชื่อนะคะก็ลองเอาไปทำดูใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ตัวเราเราต้องตัดสินใจเลือกเองนะคะ